สหรัฐและเกาหลีใต้นั้นกำลังพิจารณานะครับว่าจะนำกระสุนจริงมาใช้ในการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่ไม่ใช่กระสุนปลอมเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีในปีหน้าหรือไม่นะครับ ขณะที่ภัยคุกคามทางทหารจากเกาหลีเหนือนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โฆษกของกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้จอห์นฮากิลกล่าวในพระสัปดาห์ว่ามีการพูดถึงแนวคิดการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงออกมานะครับ ขณะที่เกาหลีใต้และสหรัฐนั้นกำลังหารือแผนงานฉลอง เจ็ดสิบ ปีของการเป็นพันธมิตรในปีหน้าอยู่นะครับ โฆษกผู้นี้ระบุนะครับว่าเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสดังกล่าว เรากำลังหาหนทางที่จะนำเสนอความพร้อม ความสามารถทางทานทหาร และความสามารถอันเหลือล้นของพันธมิตรนี้ในการป้องปรามเกาหลีเหนือ และบอกด้วยว่า แผนผนวกร่วมซ้อมรบเข้ากันกับการใช้กระสุนจริงนั้นเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ รายงานดังกล่าวนั้นระบุนะครับว่าแผนงานนี้จะเป็นการกลับคืนมาของโครงการร่วมซ้อมรบระหว่างสองพันธมิตรหลังจากหยุดพักไปหลายปี โดยจะเกิดขึ้นภายใต้การนำของประธานาธิบดียุนซุกยอลที่ประกาศมั่นว่าจะเดินหน้ายกระดับความสามารถและความพร้อมทางทหารของประเทศเพื่อยับยั้งโครงการพัฒนาอาวุธของเกาหลีเหนือนะครับ สหรัฐนั้นเพิ่งส่งเครื่องบินรบไอพ่น เอฟ ยี่สิบสอง เข้าร่วมการซ้อมรบทางอากาศกับเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด และเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังเกาหลีเหนือออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองพันธมิตรและประกาศว่าจะเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธต่อไปครับ
ครับ
ไปกันที่ ฟิลิปปินส์กันบ้างครับ
กระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์นะครับวันนี้ได้มีคำสั่งนะครับเสริมกำลังทหารในพื้นที่ทะเลจีนใต้หลังตรวจพบการเคลื่อนไหวของจีนในพื้นที่พิพาททางทะเลใกล้กับเกาะแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์นะครับอันนี้เป็นรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับอย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าการเคลื่อนไหวที่ระบุเพียงว่าเป็นกิจกรรมของจีนนั้นคืออะไร แต่แถลงการนี้มีออกมาหลังจากที่มีรายงานว่าพบโครงการก่อสร้างของจีนที่ไม่ได้มีไว้เพื่ออยู่อาศัย สี่ จุดบนหมู่เกาะสแปรดลีย์นะครับแต่กรุงปักกิ่งก็ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่มีมูล แถลงการนี้มีเนื้อความว่าการรุกล้ำหรือการถมทะเลใดๆในรัศมี สองร้อย ไมล์จากเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของเกาะพากาซาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนในอธิปไตยของฟิลิปปินส์นะครับและว่าเรายืนยันคำร้องขอให้จีนยึดมั่นตามระเบียบระหว่างประเทศที่มีกฎควบคุมอยู่และหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะทำให้เกิดความตึงเครียดรุนแรงขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องนี้สถานทูตจีนในกรุงมะนิลายืนยันว่าจีนปฏิบัติตามฉันทามติที่ทุกฝ่าย ซึ่งอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ทางทะเลอย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งรวมถึงการไม่เดินหน้าโครงการพัฒนาใดๆ บนเกาะและแนวปะการังที่ไม่มีผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับ และเมื่อสำนักข่าวรอยเตอร์สติดต่อสถานทูตจีนเพื่อขอความเห็นเกี่ยวกับแถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ก็ได้รับคำตอบเพียงว่าทั้งสองประเทศจะจัดการกับประเด็นทางทะเลอย่างเหมาะสม ผ่านกระบวนการหารือฉันมิตรนะครับ เกาะพากาซ่านะครับซึ่งเป็นชื่อในภาษาตากาล็อกที่ฟิลิปปินส์ใช้เรียกชื่อเกาะทิตู เป็นจุดที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากที่สุดที่ฟิลิปปินส์ครอบครองในหมู่เกาะสแปรตลีย์นะครับและมีที่ตั้งใกล้กับแนวปะการังซูบิ ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดเกาะเทียมที่จีนสร้างขึ้นมาเหนือแนวปะการังใต้น้ำและมีการติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธจากพื้นดินสู่อากาศ โรงเก็บเครื่องบินและรันเวย์สำหรับเครื่องบินไว้ที่นั่นด้วยครับ